ทำอะไรคะ
ทำออโตพุตเอเลียตายโด
ทำเอเลี่ยนเหรอ ไหนดูดิ โอ้โห เอามาใส่น้ำเลยค่ะ
โอ้อ่างเราเริ่มเยอะแล้ว
ว้า เพื่อนๆ ดูดิตัวนี้จะสมบูรณ์ไหม อืม ยังไม่ลอยค่ะ ลอยแต่หัว บีบีน้ำว่ามีคนมาส่งกุญแจ เราจะเข้าบ้านได้แล้วบี ข้าวหอมไปเอากุญแจดิ
ชื่อคนแก่เหรอคะ
เออ พี่เขาเอามากุญแจมาส่งเราไง <laughs> เออ บีบีไปเอากับกับพี่เขาเร็ว ค่ะ
ที่หัวนั้นกุญแจเหรอ
เข้าบ้านได้แล้ว <laughs> เข้าบ้านได้แล้วเราบี ใช่ไหมนะ เออ
โอ
บีบี้เจ็บไหมล่ะคะ
ไม่เจ็บ
จะเข้าบ้านยัง
ยังอยากเล่น
อ่ะเล่นให้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยเข้าบ้าน
อันนี้ใครใส่
น้าทำสวยไหมคะ
แต่ว่าอันหนูหนูทำขานี่อันนี้
ก็บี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 
อันนี้ใครทำขานี่
น้าทำช้างเอง
แล้ว แล้วที่หนูช้างช้างหายไปไหนอ่ะ
ก็บีบีทำแล้วมันตายไปหมดแล้วเดี๋ยวเราได้ช้าง นี่ไงฮิปโป ช้างช้างช้าง
ไม่ ช้าช้าช้า
บีบีดูดิช้างตัวนี้สวยนะ บีบีลองทำช้างตัวสวยๆสิ เนี่ย อันนี้ของข้าวหอมทำช้างเหมือนลูกโป่งหลวลูกโป่งเลยอะ
โอ้น่ารักไหม
น่ารักเหมือนข้าวหอมเลยอะ ทำไมหน้าลิงเหมือน เอ้ย น่ารักเหมือนข้าวหอมเลยว่ะ สนุกไหม อุ้ย
ดับดับ
<laughs> ดำน้ำเหรอ
ดูว่าหนูจะนำน้ำสามีเล็ก
สำเร็จไหม เฮ้ย
คอมเมนต์มาให้หน่อยค่ะกลายเป็นสีอะไรแล้ว
มันจะเป็นสีอะไรคะ
เจ๊ก็หมดแล้วมั้ง
ใกล้จะหมดแล้วไง ก็บีบีเทไม่ยั้งแบบนั้นมันก็หมดเลยนะ
โอ้ยล้น
น้าว่าหมดแล้วมั้ง งั้นเทนี้ให้มันหมดเลยแล้วกัน เก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้
มันโตขึ้นเร็วๆเหรอ
อืม มันโตขึ้นเร็วๆ มันเป็นผงวิทยาศาสตร์
เอามันบีบไม่ได้อ่ะ
อืม มันหมดแล้วดิ โอ้ย ตัวนี้น่าเกลียดจัง เอามาใส่น้ำดูดิ ตัวที่ข้าวหอมทำนั่นแหละ น่าเกลียดนะมาเทพ
นี่เหรอ
ตัวสัตว์ประหลาดดูดิ มันจะออกมาเป็นตัวอะไรวะ สัตว์ประหลาด โอ้ย เดี๋ยวดูก่อน รอก่อนให้มันเซ็ตตัวก่อน
โอ้น่ารักอ่ะ
ตัวนั้นน่ารักเหรอ ใครทำวะ
หนู
ปลาตัวนี้ก็น่ารักนะน่าทำ
ไอ้เย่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 
ข้าวหอมเสร็จแล้ว ออกมาน่าเกลียดเหมือนข้าวหอมเลย ตัวอะไรไม่รู้เนี่ย
แต่มินิ่มเหรอ
โอ้ยอย่าทำอย่างนั้นสิลูก โอ้โห
อันนี้ตัวอะไรหมี
ไม่เห็นสวยเลย
หมีนี่ค่ะลูกหมี
อืม
มัน
กินจะกินเข้าไปเหรอ
ไม่กินพูดเล่น เฮ้ยแต่หนูไม่ได้บีบอ่ะมันออกมาเองเลย
เหรอ
ใช่ ให้เซ็ตตัว
หมดแล้วมั้ง
เขย่าสิเขย่ามันก็เซ็ตตัว
นี่นะคะผลผลงานของน้องข้าวหอมนะคะ ทำสวยมากเลยค่ะ
เข้าของหมดเลยเหรอ
เออของข้าวหอมใช่ไหมคะ
ใช่ ลูกคามิโก
นี่ค่ะกำลังสร้างสรรค์ผลงานอีกนะคะ
้
โอ้ ตัวนี้สวยมาก เดี๋ยวดูดิมันจะออกมาดีไหมเนี่ย เพื่อนๆเราดูตัวนี้นะคะ มันจะออกมาสวยไหม น่าว่าน่าจะสวยแน่เลย ร้อยยัง ว้า
เอ้าว่ะ
โอ้โห เหมือนอะไร ข้าวหอม นาว่าเหมือนเอ่อ
วับ
ไส้เดือนกำลังขี้เลยอะ
ครับ
อย่าไปกินสกปรก เฮ้ยกล้องไม่โฟกัสเลย
ฮะ อันนี้มันถ้าถ้าเราเหยียบมันจะเป็นแบบสีสีแบบนี้เหรอ
จ้ะ
หนูฟังลองติดดู สีมันจะเป็นแบบน้ำแบบนี้เหรอ
ลองดูดิ
โอ้ เฮ้ยเป็นสีแบบนี้เหรอ
อืม
ไม่ชอบสีนี้
โอเค ปิดคลิปเลยบี อะไรนะ ฝากอะไรนะคะ
ฝากกดติดตามให้ข้าวหอมหน่อยค่ะ
วันนี้ข้าวหอมสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
วันนี้ทำอะไรนะ
อ่า ไม่รู้
อ้าว จะได้ยอดไลค์ไหมนะเนี่ย อะไรก็ไม่รู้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 
ทำมันทำระบายสีวิทยาศาสตร์
เหรอคะ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน
บาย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 